มาดูการดวลจุดโทษครับ ยูโร 2020 รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับระหว่างทีมชาติอิตาลีพบทีมชาติเบลเยียมครับ อิตาลีจะเป็นฝั่งยิงก่อนนะครับลอเรนโซ อิซินเย่ครับ อิซินเย่เจอกับทิโบกุกตัวครับคนแรกแล้วขยับมาลูกนี้นิ่มๆเลยครับ 1-0 ครับจากอิซินเย่ ไม่พลาดครับอิตาลีจังหวะนี้ครับ คนแรกของเบลเยียมครับโรเมลู ลูกากู เจอกับจารุจิดอนนารุมาแล้วลูกากูซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ1-1ครับ คนที่2ของอิตาลีครับเฟเดริโก เคียซ่า เคียซ่านี่จ้องเขม็งเลยครับ เฟเดริโก เคียซ่าขยับมาแล้วกดลูกนี้ไปคนละทางเลยครับมาหลอกหน้าเท้าได้ดีจริงๆครับเคียซ่า คนที่2ของเบลเยียมครับโตกันอาซา อาซายิงลูกนี้แล้วปัดได้ครับโอ้โหจารุจิดอนนารุมาไปถูกทางครับจังหวะนี้ เอาละครับ คนที่3ของทางฝั่งอิตาลีครับชิโร่ อิมโมบิเล่ อิมโมบิเล่ครับยิงลูกนี้เรียบร้อยครับไม่พลาดครับมาขมอยู่แล้วนะครับคนนี้ครับ ออกนำเป็น3-1ครับอิตาลี คนที่3ของเบลเยียมครับโทมัสมูนิเย มูนิเยยิงลูกนี้เรียบร้อยครับไล่ขึ้นมาเป็น2-3ครับจังหวะนี้ มาโคเวลอตติครับ ยิงเข้าเพื่อกดดันทางฝั่งเบลเยียมก่อนเลยนะครับเวลอตติครับ ขยับมาแล้วกดลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โหกุกตัวไม่ยอมครับ เซฟได้เหมือนกันครับเบลเยียมเอาละครับ ทางด้านเอเดนอาซา ยิงเข้าเพื่อตีเสมอนะครับอาซาครับ เอเดนอาซายิงจังหวะนี้แล้วปัดได้ครับโอ้โหเบลเยียมยังตีเสมอไม่ได้ครับ แล้วคนต่อไปของอิตาลียิงเข้าชนะเลยนะครับเป็นทางด้านจอร์จินโญ่ครับ ยิงเข้าเพื่อปิดเกมครับอยู่ที่ทิโบกุกตัวแล้วครับจังหวะนี้จะพุ่งถูกหรือเปล่าครับแล้วจอร์จินโญ่กดลูกนี้ไปถูกทางครับโอ้โหกุกตัวไม่ยอมครับ ยังอยู่ในเกมครับทางด้านเบลเยียม ยิงเข้าเพื่อตีเสมอครับเควินเดอบอย ขยับมาแล้วยิงลูกนี้ไม่พลาดครับซัดเข้าไปตรงกลางเลยครับเควินเดอบอยครับจังหวะนี้ เป็นน็อกเอาท์แล้วนะครับ ลูคาเตลี่ครับ ยิงเข้าเพื่อกดดันเบลเยียมก่อนเลยครับโลคาเตลี่เรียบร้อยครับ แล้วคนต่อไปของเบลเยียมไม่เข้าแพ้นะครับ อาเซลวิเซลครับ ไม่เข้าแพ้นะครับวิเซล เจอกับจาลูจิดอนนารุมาวิเซลยิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โห เป็นทางด้านทีมชาติอิตาลีครับเฉือนเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษเบลเยียมไปแบบสุดมันเลยครับมาเรียกว่าเฉือนๆในช่วงท้ายเลยครับ ใครว่าสนุกนี่ขอว้าวรัวๆมาเลยครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ1ไลค์1แชร์ครับเป็นกำลังใจให้ Redfox หน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมทำในสิ่งที่คุณรักนะครับสวัสดีครับ